哎，四十六张，我刚让你删你不删，我都没有用 GoPro 拍，因为我觉得 GoPro 拍出来太远了。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ กับเรื่องที่เอ่อค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเรื่องสิงโตแห่งซาโว สิงโตกินคนที่ดังมากๆเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ สิงโตคู่นี้มันมีอะไรพิเศษ แล้วเรื่องราวสยองสยองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมายังไงกันแน่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องสิงโตซาโวนี่น่าสนใจมากครับ คือมันมีลักษณะเฉพาะตัวหลายอย่างเลย โดยเฉพาะตัวผู้นะครับ ที่เอ่อปกติเนี่ยสิงโตตัวผู้จะมีแผงคอใช่ไหมครับ แต่ของซาโวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มี หรือถ้ามีก็จะสั้นๆ บางๆ ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ไม่มีแผงคอเหรอคะ ปกติมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสิงโตตัวผู้เลยนี่นา แล้วพอไม่มีเนี่ย มันส่งผลอะไรกับพฤติกรรมมันไหมคะ แบบว่าการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
ครับ ก็น่าคิดนะ คือมีทฤษฎีว่าอาจจะเกี่ยวกับการปรับตัวให้เข้ากับอากาศร้อนๆ แล้วก็สภาพป่าแถวนั้นที่เป็นป่าหนามเยอะที่อุทยานแห่งชาติซาโวในเคนยานะครับ แผงข้อหนาๆเนี่ยอาจจะทำให้ร้อนไป หรือไปเกี่ยวกับหนามเกะกะเปล่าๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องการปรับตัวนี่เอง
ครับผม แล้วก็อาจจะเอ่อมีเรื่องอื่นด้วยอย่างระดับฮอร์โมนหรือโครงสร้างสังคม ฝูงที่ต่างไป แล้วที่สำคัญอีกอย่างนะครับ สิงโตสาโวตัวผู้เนี่ยมันช่วยตัวเมียล่าเหยื่อด้วยนะ
อ้าว จริงเหรอคะ ปกติเห็นว่าตัวเมียเป็นหลักนี่นะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ที่อื่นตัวเมียล่าเป็นหลัก แต่ที่ซาโวเนี่ยอาจจะเพราะว่าเอ่อสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างแห้งแล้ง อาหารอาจจะหายาก ตัวผู้ก็เลยต้องเอ่อต้องมาช่วยล่าด้วยครับผม
อืม ก็น่าสนใจดีนะคะ ที่ตัวผู้ก็ต้องลงมาช่วยล่าเอง ทีนี้ไอ้เรื่องสะเทือนขวัญที่ทำให้สิงโตคู่นี้กลายเป็นตำนานมันเริ่มยังไงแล้วคะ
ครับ เรื่องมันเกิดปีคศ พันแปดร้อยเก้าสิบแปด นู่นเลยครับ ตอนนั้นจักรวรรดิอังกฤษเขากำลังสร้างทางรถไฟสายสำคัญอยู่
อ่าฮะ
สร้างผ่านต่อแถวแม่น้ำซาโวพอดีเลยครับ เพื่อจะเชื่อมเอ่อยูกันดาไปออกมหาสมุทรอินเดีย แต่ว่าการสร้างเนี่ยก็ไปเจอเรื่องใหญ่เลยครับ
เรื่องใหญ่ที่ว่านี่คือ
ก็คือสิงโตตัวผู้สองตัวครับ เริ่มเข้ามาโจมตีแคมป์คนงานก่อสร้างเลย
ฮะ โจมตีคนงานเลยเหรอคะ แต่ปกติสิงโตไม่น่าจะยุ่งกับคนไม่ใช่เหรอคะ มันน่าจะกลัวคนมากกว่า
ใช่ครับ ปกติเป็นอย่างนั้น แต่นี่มันไม่ใช่การโจมตีแบบเอ่อทั่วๆไป สิงโตคู่นี้มันล่าคนงานแบบ ต่อเนื่องเลย ดุร้ายมากแล้วก็ไม่กลัวคนเลยครับ แบบว่าบุกเข้าไปล่าคนออกมาจากเต็นท์ตอนกลางคืน หรือแม้แต่กลางวันแสกๆ ก็มีซุ่มโจมตี ซึ่งมันผิดปกติมากๆสำหรับสิงโตนะครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ คนงานก็กลัวกันมากสิครับ ถึงกับเรียกพวกมันว่าภูตผีกับรัตติกาล หรือที่เรารู้จักกันว่าสิงโตปีศาจนั่นแหละครับ
แล้วพอเป็นแบบนี้การก่อสร้างก็แย่เลยสิคะ
แย่เลยครับ หยุดชะงักไปเลย คนงานก็หนีตายกันหมด เกิดความโกลาหลวุ่นวายไปหมดเลยครับ ตอนนั้นที่คุมงานสร้างสะพานอยู่ เป็นนายทหารช่างชาวอังกฤษ ชื่อพันตรีจอห์นเฮนรี่แพทเทอร์สัน เขาก็เลยต้องมารับหน้าที่กำจัดสิงโตสองตัวนี้แทนครับ กลายเป็นภารกิจสำคัญเลย
การล่าสิงโตโหดๆแบบนี้คงไม่ง่ายแน่ๆเลยนะคะ ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะจัดการได้
โอ้ นานเป็นเดือนๆนะครับ พัทเทอร์สันเริ่มล่าตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม ไปจนถึงธันวาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เลยนะครับ
เกือบทั้งปีเลย
ใช่ครับ เขาพยายามทุกทางเลย วางกับดัก ซุ่มยิง ล่อเหยื่อสารพัดวิธี แต่สิงโตมันฉลาดมาก ระวังตัวเก่ง เอ่อจนกระทั่งวันที่ เก้า ธันวาคมนั้นแหละครับ เขาถึงยิงตัวแรกได้สำเร็จ
แล้วตัวที่สองล่ะคะ
อีกประมาณ สาม สัปดาห์ถัดมาครับ ถึงจะจัดการตัวที่ สอง ได้ เล่ากันว่าผู้มันตัวใหญ่มากนะครับ ยาวเกือบเกือบสามเมตรเลย จากจมูกถึงปลายหาง
โห ตัวใหญ่จริง ๆ ด้วย เกือบ เก้า เดือนเต็ม ๆ เลยนะคะ กว่าจะสำเร็จ คงเป็นอะไรที่กดดันมาก ๆ ทั้งคุณแพทเทอร์สัน ทั้งคนงานที่ยังอยู่
แน่นอนครับผม แล้วเรื่องที่น่ากลัวมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พอจัดการสิงโตได้แล้วเนี่ย แพทเทอร์สันเขาก็ไปสำรวจถ้ำที่เชื่อว่าเป็นรังของมัน
แล้วเจออะไรในถ้ำคะ
เจอสิ่งที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจมากครับ คือเจอพวกเศษกระดูกมนุษย์เยอะมาก แล้วก็มีเสื้อผ้าเครื่องประดับของคนที่ตกเป็นเหยื่อกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยครับ
โห แล้วพอจะประมาณได้ไหมคะว่าเหยื่อที่โดนสิงโตคู่นี้กินไปมีทั้งหมดกี่คนกันแน่คะ
ตัวแพตเตอร์สันเองเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่าน่าจะราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะครับ แต่ว่าตัวเลขนี้ก็เอ่อยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้าง คือหลังๆมามีนักวิทยาศาสตร์เขาไปตรวจวิเคราะห์ไอโซโทปในกระดูกกับขนสิงโตที่เก็บไว้ ก็ประเมินว่าเหยื่อที่เป็นคนจริง ๆ อาจจะน้อยกว่านั้นประมาณสัก สามสิบห้า คน
สามสิบห้า คน ถึงจะน้อยกว่าที่แพตเตอร์สันบอกแต่ก็ยังเยอะมากๆอยู่ดีนะคะ แล้วมันก็พิสูจน์ว่ามันกินคนจริง
ใช่ครับ กินคนแน่ ๆ แต่อาจจะกินสัตว์อื่นด้วย แต่คนก็เป็นส่วนหนึ่งในอาหารของมันแน่นอน
ๆ แล้วทำไมอยู่ๆสิงโตถึงเปลี่ยนมากินคนล่ะคะ แค่เพราะว่าอาหารมันน้อยลงหรือว่ามีเหตุผลอื่นอีกคะ
อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยครับ มีหลายทฤษฎีมาก ๆ นอกจากเรื่องที่ว่าอาหารตามธรรมชาติมันอาจจะน้อยลง เช่น พวกควายป่า อาจจะเพราะมีโรคระบาดในวัวระบาดพอดีอะไรแบบนี้ ก็ยังมีหลักฐานอีกว่าสิงโตตัวหนึ่งในสองตัวนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องฟันครับ อาจจะบาดเจ็บหรือเป็นโรคเหงือกอะไรสักอย่าง
อ๋อ พอฟันไม่ดีก็ล่าสัตว์ใหญ่ๆ ยากขึ้น
ใช่ครับ พอล่าเหยื่อตามปกติ อย่างควายป่า ม้าลายลำบากขึ้น คนเรานี่แหละครับที่เคลื่อนไหวช้ากว่า ป้องกันตัวได้น้อยกว่า ก็เลยอาจจะกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายกว่าสำหรับมัน
อืม ก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันกลายมาเป็นที่รู้จักกว้างขวางได้ยังไงคะ
ก็เพราะแพทเทอร์สันนี่แหละครับ เขาเขียนบันทึกจากประสบการณ์ตรงเลย ชื่อหนังสือ The Man Eaters of Tsavo ตีพิมพ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หนังสือดังมากครับ และต่อมาอีกนานเลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ฮอลลีวูดก็เอาไปสร้างเป็นหนังเรื่อง The Ghost and the Darkness ก็ยิ่งทำให้คนรู้จักเรื่องนี้ไปทั่วโลกเลยครับ
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง เคยได้ยินชื่อหนังอยู่ค่ะ แล้วตอนนี้ตัวสิงโตจริงๆล่ะคะซากของมันอยู่ที่ไหน
ปัจจุบันซากสิงโตทั้งสองตัวถูกสตัฟไว้นะครับ แล้วก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฟิลด์ที่เมืองชิคาโกในอเมริกาครับผม
ไปอยู่ที่อเมริกาโน่เลย ก็ยังดีนะคะที่ยังเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้ศึกษา
ครับ กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นทั้งลักษณะแปลกๆ ของสิงโตซาโวที่ไม่เหมือนใคร คือไม่ค่อยมีแผงคอแล้วตัวผู้ก็ช่วยล่าเหยื่อด้วย แล้วก็เหตุการณ์ตอนสร้างทางรถไฟที่มันเอ่อโหดร้ายมากๆ การล่าที่ยาวนานของพันตรีแพตเตอร์สันจำนวนเหยื่อที่ถึงจะยังไม่แน่ชัด แต่ก็เยอะมากอยู่ดี แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ ว่าทำไมมันถึงกินคน ก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะกลายเป็นหนังสือเป็นหนังดังต่อมา
ครับผม และเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือปัจจัยกันแน่ที่ผลักดันให้สัตว์นักล่าอย่างสิงโตเนี่ยซึ่งปกติก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกับคนบ้างอยู่แล้ว ก้าวข้ามเส้นบางๆนั้น มาเป็นการล่ามนุษย์อย่างจริงจังต่อเนื่องรุนแรงขนาดนี้ได้ มันเป็นแค่สัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดจริง ๆ หรือว่ามีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือสิ่งแวดล้อมที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจมันดีพอกันแน่ครับ
Weil da jetzt alle rüberschauen?
Bitte?
Was ist da drüben? Weil da alle.
Hier drüber sind äh, also, äh, Springböcke, Pferdeantilopen, Giraffen
Ach, da laufen die Pfleger gerade rum.
und die Pfleger laufen da wahrscheinlich gerade rum.
Ja, jetzt deswegen schauen sie so jetzt.
Ne? Könnte ja sein, dass sie was rüberschmeißen.
Aha,
Was ja eher unwahrscheinlich.
jetzt. Jetzt warte mal.
Gruppenfoto mit schlafendem Vater, also Ellie.
So.
הזה.
סקרנות הרגה את החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת, במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים.
למה?
לנו?
אם היא נכנסת בקטע של להגן על הגורים, עלולה להיות תוקפנית.
על אלינו?
כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו איום, יכול להיות שהיא תבוא ותיקח אותם ותלך.
יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב.
יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב.
אתה יודע איזה, איזה, איזה יפה זה יהיה לראות את, ה... את המפגש ביניהם? הם יקפצו עליה,
תסתכל מסביב, אולי היא תבוא.
הם יקפצו עליה הרי.
כן, חמודי.
אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם יונקים הרי.
אה?
גל, תקשיב, תצלם את זה.